สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าพลังงานความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูอดีตนะคะ อดีตที่ผ่านมาของคุณก่อนนะคะนะ อดีตที่ผ่านมาขึ้นไพ่เดวิลนะคะ หนึ่งเหรียญ อืม คุณน่าจะไปรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่ง รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่แล้วก็ มีแรงดึงดูด กับคนคนนี้มากๆ สูงมากจริงๆนะคะ มีพลังงานของ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ขยับสักทีนะที่ผ่านมานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ถูกแช่ไว้ก็ได้นะ เออ คุณมีความรู้สึกเสียใจผิดหวัง กับคนคนนี้ บางท่านบางคนเนี่ย มีการจบกันไปแล้วนะคะ มีการ move on แล้ว คุณได้เดินหน้าต่อแล้ว คุณน่าจะเจอกับความสัมพันธ์ที่ เป็นพิษกับหัวใจคุณ เนาะ คาดหวังไม่ได้นะคะ หรือคนคนนี้อาจจะมีบุคลิกที่ เจ้าชู้ได้ด้วยนะคะ หมายถึงว่าเขาอาจจะมีเสน่ห์ แล้วก็มี ตัวเลือกทางเลือกในชีวิตเยอะ อ่า ยังดูเหมือน ตามใจตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะคะ อ่า อันนี้คือพลังงานของคุณเนาะ ขึ้นไพ่ The Chariot พลังงาน อดีตของคุณนะคะ ไพ่ The Chariot เนี่ย ตอนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ อาจจะมีในเรื่องของคู่แข่งทางความสัมพันธ์ เข้ามาอยู่เรื่อยนะคะ แล้วก็คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนทางไกล คนในเครื่องแบบก็ได้นะ อันนี้คือพลังงานในอดีตของคุณ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักของคุณนะคะ พลังงานตอนนี้เป็นยังไงบ้างปัจจุบันเลยนะ อืม เมถุน Nine of Cups The Empress ว้าว ไพ่ขึ้นมาดีนะ เหมือนคุณมีโอกาสได้พูดได้คุยได้สานความสัมพันธ์กับคนคนนี้แล้วนะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ คุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขา อ่า นะ โอ้โห ดูสิ พลังงานขึ้นมาดีนะคะ ในความสัมพันธ์อาจจะมีความยากลำบากอยู่ในนั้นด้วยนะคะ แต่ก็มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน มีความรู้สึกดีๆให้กัน ความรู้สึกของคุณและเขาเป็นความรู้สึกที่ ใช่บริสุทธิ์ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่มากมาย แล้วมันก็ล้นใจ เติบโตขึ้นทุกวันนะคะ ความรู้สึกในใจของคุณและเขา พลังงานปัจจุบันของคุณในเรื่องของความรักนกมองว่า คุณน่าจะเจอกับคนที่คุณรู้สึกใช่แล้ว แล้วก็ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ กับคนคนนี้ อยากจะจริงจัง แล้วก็อยากจะชัดเจน ต่อให้ความสัมพันธ์นี้จะมีความยากลำบาก อย่างไรก็ตามนะคะ เหมือนยัง เดินหน้าต่อด้วยกันนะคะ ไม่ได้ย่อท้อหรือว่ายอมแพ้กับ อุปสรรคในความสัมพันธ์เลยนะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีน แล้วก็ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ มาดูกันเลยเป็นยังไงอีก เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ คนที่คุณนึกถึงถามถึงอยู่ตอนนี้ ขึ้นไพ่เจ็ดดาบค่ะ ขึ้น The Strength อ่ะ ขึ้นไพ่ Strength นะคะ ก็คือ พลังงานชาวราศีสิงห์ The Star นะคะ คนเด่น คนดัง คนมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ คนคนนี้เหมือนเขาแอบ ดูคุณอยู่ตลอดนะ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ หรือว่าคุณ คุณสามารถส่องกันผ่านโซเชียลก็ได้นะ คนคนนี้เขาจะ เหมือนเขาจับตาดูคุณ ขอดูนะ เจ็ดดาบคืออะไร อืม นกว่าเขาแอบกลัวนะคะ ในเรื่องของความรัก เออ เขา เขากังวลน่ะ เขาอาจจะ คือตัวคุณน่าจะเป็นคนที่มีความโดดเด่นน่ะนะคะ เป็น The Star นะ เพราะฉะนั้นคุณก็น่าจะเป็นคนที่มีโอกาส ในชีวิตเยอะ มีคนเข้าหาเยอะ มีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย หรือคุณเป็นคนที่มีความเก่งก็ได้นะคะ ทีเนี้ยคนคนนี้เหมือนเขามีความกังวลใจอยู่ อืม เขามีความไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้อยู่ อาจจะในเรื่องของความแตกต่างหรือความเหมาะสมนะคะ เอ่อ ว่าเขาจะคู่ควรกับคุณหรือเปล่าด้วยอย่างนี้นะคะ หรือระยะทางที่ห่างไกลกันก็ได้ ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันน่ะ นกมองว่าคนคนนี้เขาจะดูคุณตลอดนะ คุณจะอยู่ในสายตาเขา เขาจะเช็คจะดูคุณส่องคุณ แต่เขาอาจจะไม่ได้แบบ มากดดันอะไรคุณนะ เพียงแต่ว่า เขาแค่ เขาแค่อยากจะเห็นคุณ อยากจะดูชีวิตคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้าง นกว่าการที่เขาอยู่ห่างไกลคุณแล้วทำอะไรไม่ค่อยได้เนี่ย สร้างความอึดอัดใจให้กับเขานะคะ เนาะ คือตอนนี้เหมือนตัวเขาเองอ่ะอยากจะชัดเจนกับคุณ อ่า อยากจะชนะใจคุณ คือตอนนี้ ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้ยังไม่ชัดเจน เขาอาจจะกังวลก็ได้ว่าเขาจะสามารถที่จะ ชนะใจคุณได้ไหม คุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า คุณจะรักเขาไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ มีพลังงานของชาวราศีตุลด้วยราศีกุมค่ะ ขอขยายแปดดาบ คือเขาเป็นคนที่จริงจังมากๆเลยในเรื่องของความรัก อืม นกว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณมากๆเนี่ย ยิ่งไปกดดันเขา ยิ่งไปทำให้เขารู้สึกกังวลใจนะคะ อย่างที่บอกว่าอาจจะด้วยความแตกต่างหรือความห่างไกลกันนะคะ ทำให้เขาคิดมาก แล้วก็ เป็นกังวลเกี่ยวกับคุณ อาจจะกลัวคุณจะมีคนใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามา หรือกลัวว่าคุณจะไม่เลือกเขา อย่างเงี้ยค่ะนะ แต่ถ้าถามว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณอ่ะ เขารู้สึกอย่างไร ขึ้นไพ่สี่ไม้ยังไงเขาก็ เขาก็จริงจังมากในความสัมพันธ์นี้ เขาอยากจะชัดเจนกับคุณนะคะ อืม แต่การที่เขายังทำอะไรไม่ได้ตอนเนี้ย ก็สร้างความกดดันและความเครียดให้เขาเหมือนกันนะ ขอดูไพ่แปดถ้วยค่ะ แปดถ้วยคืออะไรคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ แปดเหรียญนะคะ คนคนนี้ เหมือนเขามีความรู้สึกที่สม่ำเสมอกับคุณนะคะ นะ เขาอยากทำอะไรบางอย่างเพื่อความสัมพันธ์นี้ด้วย ขึ้นไพ่แปดเหรียญอาจจะเป็นความมั่นคงหรือการวางแผน อนาคตที่มีคุณอยู่ในนั้นก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่ ที่เขาอยากจะทำให้คุณนะคะ อืม เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ขึ้นไพ่ The World นะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล เหมือนตัวเขาเองนะ สิ่งที่เขาปรารถนาก็คือคุณ ในเรื่องของความรัก เขาคิดว่าการได้เจอคุณคือเป็นอะไรที่สมบูรณ์แล้ว ไม่ต้องการอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ คุณคือคนที่เขาอยากจะ ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยนะคะ นะ แล้วเขาก็คิดว่าคุณ คุณคงจะคิดแบบเดียวกันกับเขา สิ่งที่เขากังวลอาจจะเป็นในเรื่องของความมั่นคงก็ได้นะ เพราะว่าขึ้นไพ่ขยายมาเป็นสี่ไม้ เขาอาจจะอยากมีความมั่นคงในชีวิตนะคะ หรือการจัดการชีวิตของเขาให้ เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ มีความลงตัวมากกว่าเดิม เพื่อที่จะ ใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณแบบ ไม่ต้องกังวลใจอะไรอีก เขาอยากที่จะดูแลคุณ อยากให้คุณมีความสุข เขาจริงจังแล้วก็ อยากที่จะแต่งงานกับคุณนะ คนคนนี้ขึ้นไพ่แต่งงานเนาะ คุณอาจจะเจอกันผ่านงานผ่านการเดินทางหรือว่า งานเลี้ยงงานสังสรรค์ก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขาจะทำอย่างไรต่อไปนะ คนที่ชาวราศีเมถุนนึกถึงนะ สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ มาดูกันเลยว่าเขาจะทำอย่างไรต่อนะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณมีในเรื่องของคนเก่าๆที่จบกันไป แต่ยังตัดกันไม่ขาดในทางความรู้สึกนะ เขาก็อาจจะตัดคุณไม่ขาดเหมือนกัน แล้วก็มีเกณฑ์ที่เขาจะ กลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่เขาอยากจะได้รับโอกาสจากคุณ ในกรณีที่คุณมีคนเก่านะคะ ก็ลองดูว่ามีไหมนะคะ แต่คนคนนี้จะกลับเข้ามาขอโอกาสจากคุณแน่นอนค่ะ มาดูกันค่ะว่าคนคนนี้เขาจะทำอย่างไรกับคุณ ขึ้นไพ่ Queen of Swords นะคะ เจ็ดไม้ ขึ้นไพ่ The World ค่ะ คนทางไกลก็ได้นะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับ ด้านภาษา ด้านการเดินทาง เขาจะทำอย่างไรกับคุณนะคะ สิ่งที่เขาจะทำเนี่ย นกว่าจะมีการพยายามหรือ หรือว่าทุ่มเทพิสูจน์ตัวเอง ให้คุณได้เห็นว่า ว่าเขารักแล้วก็จริงจังกับคุณนะคะ นะ ถ้าคุณเป็น Queen of Swords เนี่ย อืม เขาก็จะเป็นเจ็ดไม้นะคะ เจ็ดไม้ก็คือการที่เขาจะพยายามทำอะไรบางอย่างให้คุณได้เห็นนะคะว่าเนี่ยเขาจริงจังนะ เขาพยายามเพื่อความสัมพันธ์นี้แล้ว แล้วอยากจะทำให้คุณรู้สึกว่า อ่า คุณเชื่อมั่นในตัวเขาในความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือสิ่งที่นกเห็นนะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ด้วยนะคะ นะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์เนาะ เพราะว่า มีคนที่กลัวในเรื่องของความไม่ชัดเจน มีคนที่รู้สึก กังวลใจในความสัมพันธ์นี้ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ ก็ได้นะคะ ขึ้นไพ่แปดไม้เจอกันผ่านงาน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งกังวลเนี่ย อาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้ที่รู้สึกว่ายังไม่ได้เชื่อมั่นในความสัมพันธ์นี้มากนัก ด้วยความยากลำบากหรืออุปสรรคที่มีอะค่ะ แต่อีกคนนึงก็จะพยายาม ก็จะทำให้คุณเห็นว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้นะ อ่า ตัวเขานั่นแหละ เอ่อ จะทำนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เป็นไปได้ ขอขยายเจ็ดดาบนะคะ สิ่งที่เขาจะทำเนาะ ใช่ค่ะ เขาจะเห็น เขาจะทำให้คุณเห็นว่าความสัมพันธ์นี้เติบโตขึ้นได้จริงๆ ไม่มากก็น้อย ในช่วงระหว่างที่ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่มีการขยับมากนัก บางท่านบางคนยังไม่ได้เจอกันใช่ไหมคะ แต่เขาจะให้คุณเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มีในความสัมพันธ์ การพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ สิ่งที่เห็นเนาะ อืม อาจจะรวมถึงการพูดคุย เรียนรู้กันมากขึ้น พูดคุยกันในเชิงลึกขึ้น รู้จักตัวตนกันมากขึ้นก็ได้นะคะ นะ ในการพัฒนาความสัมพันธ์เนาะ ขอดูนะคะว่าทิศทางความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ อืม แล้วในกรณีคนเก่านะคะ เดี๋ยวนกขอพูดนิดนึงนะ คนที่มีคนเก่าเนี่ย คนคนนี้จะกลับเข้ามาขอโอกาสจากคุณอย่างที่นกบอกไปนะ เพราะฉะนั้นตัวคุณอาจจะต้องคิดพิจารณากับสิ่งที่คุณเคยเรียนรู้จากคนคนนี้นะ ว่าคุณควรที่จะให้โอกาสเขาไหมเนาะ เอ่อ นกเชื่อนะคะว่าถ้าชาวราศีเมถุนตัดสินใจ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจให้โอกาสหรือไม่ก็ตาม เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณ เพราะว่าคุณเป็น Queen of Swords คุณเป็นคนที่มีบทเรียนในชีวิตแล้ว หรือว่าสิ่งที่คุณเคยเจอมา คุณจะเอามาเป็นบทเรียนให้กับตัวเอง คุณจะไม่กลับไปผิดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง รวมถึงเรื่องของความรักด้วยนะคะ ถ้าเกิดคนที่เคยห่างหายจากคุณไปแล้วเขากลับเข้ามาเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกไม่ปลอดภัยที่จะรักเขาเป็นเจ็ดดาบนะคะ นกคิดว่าคุณ คุณก็อาจจะแบบไม่ให้โอกาสเขาเลย ขึ้นไพ่ Queen of Swords นะ ก็คือปิดกั้นไม่เปิดนะคะ เอ่อ คุณ move on ไปแล้ว แล้วคุณก็เปิดใจให้กับคนใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ คนที่ใช่เข้ามาดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ในกรณีที่เขายังรักคุณ ยังดีกับคุณ หรือว่าเหตุการณ์ที่คุณต้องห่างกันไปนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ทำให้ความรักของคุณและเขาหมดลงในตอนนั้น ยังรักไปต่อได้ ยังเดินหน้าต่อได้ คิดว่า ตัวคุณอาจจะให้โอกาสเขานะคะ อย่างที่บอกว่าต่อให้คุณตัดสินใจยังไงนะคะ การตัดสินใจเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณอยู่แล้ว ไพ่บอกว่าให้คุณ ใช้เหตุใช้ผลมากกว่าความรู้สึกเป็นหลักนะคะ ในกรณีของคนเก่านะ มาดูกันค่ะว่าทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร Nine of Swords ค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม หกเหรียญนะคะ แปดถ้วยเห็นไหม อันนี้เรื่องจริง ไพ่พยายามขึ้นมาบอกคนเก่าๆ คนที่ห่างหายจากคุณไปเนี่ยนะ จะมีโอกาสกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าเกิดอยู่ๆหายไปนาน เราเคยรอเขาแล้ว เขาไม่เห็นจะมีการ take action สักที อาจจะมีการ take action เกิดขึ้นนะคะ The Emperor นะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล เจ้าของธุรกิจ คนที่เล่นการเมืองก็ได้ หรือคนที่มีอำนาจในการสั่งการ คนที่เงียบขรึมนะคะ หรือมีความเป็นผู้นำ สามดาบ อืม ขอดูสามดาบค่ะ แปดเหรียญ สี่ถ้วย ทิศทางความสัมพันธ์ คนเก่าๆ อย่างที่บอกว่าคนเก่าๆจะกลับเข้ามานะคะ กลับเข้ามาในชีวิตคุณ เอ่อ เขาอาจจะสม่ำเสมอกับคุณมากขึ้น ทำให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเขามากขึ้นก็ได้นะคะ คนที่กลับมา แต่สุดท้ายก็อยู่ที่ตัวคุณว่าความรู้สึกของคุณยังรักเขาหรือเปล่า คุณยังอยากที่จะให้โอกาสไหมนะคะ แต่ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ อ่า คนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย เขาจะทุ่มเทกับความรักครั้งนี้มากขึ้น เขาจะไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคใดๆนะคะ ที่มีในความสัมพันธ์นี้เลย ดูสิคะ หกเหรียญเขาจะรักแล้วก็ทุ่มเทหัวใจ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณแค่คนเดียว ต่อให้เขามีโอกาสเข้ามา มีคนเข้ามาสนใจเขา เขาจะไม่มองใคร เขาจะพุ่งเป้ามา มาแค่ที่คุณคนเดียวเท่านั้น นะคะ อืม การทุ่มเท การลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นี้นะคะ สิ่งที่นกเห็น เอ่อ คนคนนี้ถ้าเขามีในเรื่องของคนเก่านะคะ อ่า ในกรณีที่คุณไปเจอกับคนที่เขามีคนเก่าเนี่ย นกมองว่าเขาเดินออกมาละ นะ เขาเดินออกมาแล้ว เขาไม่กลับไปในความสัมพันธ์เก่าแล้วนะคะ นะ เพราะว่าขึ้นไพ่แปดถ้วยเนี่ย นกรู้สึกว่า เขายอมทิ้งนะคะ สิ่งที่เขาเคยคิดว่าดี เคยรัก เคยหวงแหน เขาเดินออกมาแล้วนะคะ มันเหมือนกับ เขาตัดสินใจที่จะเดินออกมา แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเขามีในเรื่องของคนเก่า หรือว่าคุณกังวลใจในเรื่องของคนเก่าของเขาเนี่ย นกมองว่า เขาเลือกที่จะ เอ่อ ให้โอกาสตัวเองนะคะ ได้เจอกับความรักครั้งใหม่ เพราะว่าเขาก็เชื่อมั่นว่าเขาเป็นคนที่ มีดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็คู่ควรกับสิ่งที่ดี แล้วเขาก็มั่นใจว่าเขาจะได้เจอกับความรักที่ดี ถ้าคุณเป็นความรักปัจจุบันของเขานะคะ ยังไงซะนกก็มองว่า เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งนี้แล้วนะคะ อ่า สิ่งที่เขา ทิศทางความสัมพันธ์นะคะ ที่จะเกิดขึ้นก็คือความรักที่มั่นคงมากขึ้น นะ บางคนก็จะรักกันแบบผู้ใหญ่เนาะ เข้าอกเข้าใจกัน ก็จะไม่ค่อยมีมุมที่ง้องแงงสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะนะ คนคนนี้อาจจะทำให้คุณอยากที่จะมีความรักครั้งใหม่ค่ะ ในกรณีที่คุณเสียใจผิดหวังกับความรักครั้งเก่ามา คุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ คนคนนี้เขาจะเข้าหาคุณ เขาจะทำให้คุณสนใจเขารู้สึกดีกับเขาให้ได้ เขาจะมีความสม่ำเสมอกับคุณ เขาจะทำให้คุณอยากที่จะเปิดใจ แล้วก็อยากที่จะรักอีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นกันนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าพลังงานไหนเป็นของคุณนะ อืม จริงๆพลังงานหน้าไพ่ก็ดีมากๆเลยนะคะเนาะ ก็ ขอให้สิ่งดีงามนะคะ สิ่งดีๆจากคลิปนี้ พลังงานที่ดีจากคลิปนี้ เกิดขึ้นจริงกับคุณโดยเร็ววันนะคะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองนะคะ สามารถแอดไลน์แล้วก็สอบถามกันก่อนได้นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่นกให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ อาจจะมีการจองก่อนล่วงหน้าด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ